ส่วนอีกคู่ที่น่าสนใจจะเป็นคู่ของเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสผู้ท้าชิงอันดับที่ 3 ของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งขวัญใจชาวไทยวัย 39 ปีทำหน้าที่รั้งเก้าอี้สุดตัวจากยูกิโยซะ ดาวเด่นคิกบ็อกซิ่งวัย 27 ปีจากประเทศญี่ปุ่น ที่มาสู้ด้วยความมุ่งมั่นเกินร้อย ยกแรกยูกิพยายามบุกเน้นหวดเข้าที่ขา แต่เพชรทนงยังนิ่งไม่มีท่าทีตื่นตระหนกให้เห็น ยก 2 ยูกิเร่ง speed เกมเร็วขึ้น ก่อนได้จังหวะปล่อยหมัดซ้ายเข้าไปคางของเพชรทนงเรียกนับ8ตุนไว้ได้ก่อน ยกตัดสินเพชรทนงเร่งเครื่องเอาคืนยูกิ แต่โดนใบเหลืองลงโทษจากกรณีคล้องคอคู่ชก กระทั่งครบ 3 ยก กรรมการเห็นพ้องให้ยูกิเป็นฝ่ายชนะคะแนนเอกฉันท์เก็บชัยต่อเนื่อง 2 ไฟต์ติดได้อย่างสวยงาม
การคิกบ็อกซิ่ง โดนใบเหลืองไปครับ
ยูกิโยซาครับเตะขาครับ แต่ก็เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้นับเขาก็เลยเปลี่ยนเกมนะครับ
ยูกิโย